สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ เอ ดับเบิลยู ซี ครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว เอ่อห้าสิบถึงร้อยเอ้ยถึงห้าร้อยไป ตอนนี้ผมใส่สั่งทำอยู่นะดูดิ หรือว่าเซตห้าร้อยเซตโหดที่สุดในเซิร์ฟอะเฮ้ยบินได้ด้วย คอยดูนะคอยดูนะจะบินโชว์ เอาบินไม่ได้วะ นี่ โอ้โหบินได้แวบเดียว โอเค อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ขอตับปรับให้มันเต็ม ขอปรับให้เต็มจอแป๊บนึง ชึบ โอเค เรียบร้อย เแบบนี้ เออเอาอันนี้ออกดีกว่า เคเลโก้เหรอ เฮ้ย โอเค ไปเลโก้เลย เอ่อ เอ็น เอ็ม เฮ้ย ไม่มีลงว่ะ เลโก้ เฮ้ย มันบอกให้รับแคนแล้วว่ะ เดี๋ยวพี่ไปช่วย เฮ้ย เราเราต้องรวมกลุ่มกันไว้ เออ เวลามันมา มันจะได้แบบ ไหน อ๋อ
เอ็ม มันมี
โอ้ นี่เป็นไง
มาจะได้ให้
โอ้ เซตฟรีนี่หว่า
มา
แตกหมดเลยเหรอ ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ เออ โอ้ เกิน เดี๋ยวบักขึ้นข้างบนก่อน อะไรเนี่ย ดูบักขึ้นข้างบนอย่างง่ายเลยอะ ใครเล่นบนคอมนี่ทำง่ายๆเลย โอเค สวย แตกไปดิ ผมเป็นหัวหน้าใหญ่ครับ ไม่ต้องลงมือเอง ให้น้องๆทำอ่ะ เออ ไม่นะ คนตั้งสิบสามคนไม่มาเลยเหรอ เลโก้ ผมเป็นหัวหน้าใหญ่ครับ ผมคอยบัญชาการอยู่ข้างบน เออ เลโก้มาดิ
มึงใส่ถุงให้เขาด้วยไงสิ
เลโก้สวัสดีครับ เออ เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โอ้ สุบสุบ มีสั่งทำ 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 เอาดิ เอาดิ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง มันเหลือสามตัวโอ้โห มันไม่น่าขึ้นมาได้หรอกพี่ว่า
แม่พรุ่งนี้ก็จะต้องเรียนแล้ว วันเสาร์ ดูพี่บ้านจะมาหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันยิงโดนได้ไงวะเฮ้ย เจ็บหนักเจ็บหนัก ชึบ
แม่อะไร
ไม่รู้ว่าพี่ยิงมันเจ็บขนาดไหนอะ ใครมันยิงพี่ตั้งหนา โอเคมาใหม่ครับโอ้โหมีคนโอ้โหพี่อยู่สองคนสามคน ปุ๊บไม่เอาพี่แล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เฮ้ย โดนลุมโดนลุมโดนลุมพี่โดนลุมพี่โดนลุม หนึ่งนัด <laughs> หนีแล้วหนีแล้ว นี่ไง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  ตายหนึ่ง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 ครับ เอาดิเอาดิมาดิมาดิ เหลือสองตัวแล้วเนี่ยเหลือสองตัวแล้วเนี่ยสามตัวนี่หว่า อืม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  อืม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  โอ้กูแตกอะไรครับเนี่ย โอ้กูแตกเลยครับ โอ้หมดหมดหมดแม็กเล่นแล้วครับเฮ้ยหมดก๊อกเฮ้ยเขามาให้ของว่ะ เขาลุมอ่ะ แคนแม่งเยอะจริงๆเลยว่ะ ชึบ โอเคเราพร้อมที่จะไฟกันต่อ มาดิ อย่ามาซ่ากับพี่น้อง เจ็บ เจ็บ โอ้โห ตัวป่าก็มาเนาะ ผมไม่มีหลายตัวมากเลยบอกเลยนะ แลกเลยดิ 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 โอ้เจ็บมะน่ะ สั่งทำเจ็บ เอาดิ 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 โอ้ตาย กูตายอะไรวะเนี่ย ไม่ปั๊มยา กูแตกอะไรครับเนี่ย มาหลายคนจัดอะ โอเค ได้ ได้เซตใหม่ เขาดึงพี่มาเก็บเซตไง เฮ้ย เดี๋ยวลืมใช้ตัวละครสามร้อย ไม่เอา ขี้เกียจทับ โอ้โห สี่ตัว สี่ห้า สี่สามห้าตัว โคตรเยอะ โคตรเยอะเลย อู้ อุ๊ฟ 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 โอ้โห มันยิงยากจริงๆเลยเนี่ย ไม่รู้จะยิงตัวไหนดี โอ้ กูแตก อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ปั๊มยาไม่ทัน ปั๊มยาไม่ทัน แตกอีกแล้วอ่ะ โดนลุมครับ โดนลุม โดนลุม มีแต่คนเอาเปรียบ โดนลุมครับ เดี๋ยวคอยดูนะ คอยดูนะ เอาดิ เอ้ย เอ้า โดนยิงอีก อะไรครับเนี่ย ดึงกูไปฆ่า <laughs> เอ้า ไอ ไอห่าไม่ได้เล่นเลย ไม่ต้องเล่นเลยครับ ถ้าแบนเลยฮัลโหล <laughs> นี่ไง เจอ เจอ เจอสเต็ปตีไปเลยนี่ไง นี่ไง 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 รู้จักสายมีดปะล่ะ นี่ไง โอ้ มัน มันมียา โง่มาดีอีกอะ เหรอมันเยอะเฉยๆแล้วปะโถ ไม่มีคนจ้วงว่ะ ของอ่ะของอ่ะ เออเออดีมากดีมาก ชึบชึบ ชึบโอเค ไหนใครด่ากูไหน ไหนอะ โอ้มันใช้สไนนี่หว่า เอาดิเอาดิกูหนีได้อะ <laughs> กูหนีได้อะเอาดิ ใจหรือเปล่าคุณอะเอาข้างซ้ายใจหรือปอด เฮ้ยพี่บักพี่บัก ดูดู ดูดิผมโปรนะครับอันนี้ผมโปรเดินได้นะ โอ้ยตกแล้ว เอ้า เอือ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  เอ้ยเอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังตึงอยู่กำลังตึงอยู่ มีใครมันยิงพี่เปล่าวะเนี่ยทำไมพี่มันเจ็บแปลกๆวะ เออมันยิงพี่ข้างล่างไอ้คนข้างล่างมันยิงด้วยอ่ะ ทั้งคนข้างล่างข้างบนยิงเลยอ่ะเออ เออวุ่นวายจัดเลยคนเยอะ โอเครอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วถ้าตายไม่เล่นละอืม ไปเซตบูความถึกมันเยอะกว่าเปล่าวะ damage ร้อยอืม เดี๋ยวเจอสเต็ปเบนกูอีกเคยดูนะ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้โดนลุมพี่โดนลุมพี่โดนลุม โอ้โดนลุมโดนลุมพี่โดนลุม โอ้โดนโดนเกือบตาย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  โอ้เกือบตายครับเกือบเกือบตายครับเกือบตายครับ โอ้โอ้ my god มันยากกันดิพี่เจ็บกว่ามันอะเพราะมันยิงช่วยกันยิงอะ โอเคเล็งตัวเดียวนะเล็งตัวเดียวนะ ปืนมันยิงช้า มันจะตายมันจะตายเหมือนกันนะมันจะตายเหมือนกัน เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมาก <laughs> ตะ พี่จะตายเนี่ย เรื่องจริงพี่ไม่ตายสักทีหรอกตอนนี้มันอัดคลิปด้วยมันแหลก <laughs> ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งสามร้อยตายหนึ่ง
ไม่กินขี้ไก่
เอาดิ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 
ขี้ไก่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายหมดตายหมด ตายหมดดิตายหมดไปดิ ขาดอีกครับขาดอีกขาดอีก
แม่หมูเผา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไป
กินแกงหม้อไอ้ต้มจืดหมดหม้อ คนเดียว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้นี่เปิดก๊อตเหรอวะ ทำไมยิงใครไม่ได้เลยอะ
กินเนี่ย
เอาตายดิ นี่ไงรอบที่แล้วรอบที่แล้วฆ่ากูไว้เหรอโดนกูไปดิ โดนกูเก็บหมดไปดิฮัลโหล ไม่ได้ครับอย่าเก่งเข้าใจปะ นี่ตัวเปล่าตัวเปล่าตายไปดิ ตายไปดิ
อืมแย่งกิน
ตายไปดิ ตายไปดิ ตายหมดครับอืม
ว้าว เทใส่ลงใส่จานดีๆเข้าไปไว้
สองตัวก็เอาผมไม่ไหวอะบอกเลยนี่อะ ไม่ไหวกูหรอกสองตัว อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก เอายิงไม่ได้วะ อืม เอาเอา เอา นี่ไงเจอกูยิงไปดิใครไม่ใช่มินโดนยิงอะเอาดิ นี่ไง
พอหิวข้าวเปล่าไอ้เกม
นี่ไงโอเคจบคลิปละ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปโลนี้นะครับนี่เป็นไงสกินเทพปะ โอ้ถึงกับแหลกเลยครับโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม